สควิตเกมเพื่อนๆหนีเป็นหนีตายตอนนี้เพื่อนๆเราแอบอยู่ตรงต้นไม้มันรอเราอยู่เพื่อนบอกว่ารีบมารีบมา เฮ้ยรีบไปได้ไงดูนี่มันส่องไฟอยู่อะถ้าไปก็โดนจับได้สิ เดี๋ยวเราต้องกดสีเขียวใช่ไหมสีเขียวมันจะเดินสีแดงมันจะหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดิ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 นเร็ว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 หลบเร็วหลบอุ้ย มันหลบตรงนี้จะหนีได้มันก็ไปไม่ถึงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอใหม่ ไปอีกไปอีกเร็วหลบหลบหลบอุ้ยหลบเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยเพื่อนรอก่อนเพื่อนใจเย็นเกือบไปถึงแล้ว ใจเย็นใจเย็น มันส่องไฟมาแล้วเราให้มันไปส่องทางนู้นก่อนเราค่อยเดินไปต่อเร็ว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 มันมาแล้วโอ้โห ไปเราหนีกันไปเพื่อนโอ้โหเราตายแล้วงานนี้ ไปเจอกันด่านหน้านะไปเจอกันด่านหน้า เกมนี้เกมหมีเพื่อนเห็นหมีตัวซ้ายมือข้างบนไหม หมีมันใส่หมวกสีแดงมี ตัวสีน้ำตาลแล้วก็มีอันนี้สีแดง ก่อนอื่นเราต้องเอาสีแดงก่อนใช่ไหมปึ๊บนั่นไง หมีเป็นตัวสีแดงอ้าวหมีมันเป็นตัวสีแดง มันต้องเป็นตัวสีน้ำตาลดิ หมีต้องเป็นตัวสีน้ำตาลดินี่ ใช่ไหม ตามด้วยสีขาว อ้าว เฮ้ยกลายเป็นหมีขาวกันหมดเลยอะอ่ะ ไม่ได้อะไม่ได้ผิด ต้องให้มันเหมือนเนี่ยเห็นมันบอกมันผิด มีใครทำได้บ้างเนี่ยโอ้โห ของเราได้หมีขาวอ่ะตอนแรกมันก็มาเกือบได้แล้วอ่ะปีศาจกำลังจะมาจับตัวเพื่อนเราไปแล้วเราต้องดันหินมาเร็วๆเพื่อนดันหินดันหินเร็วๆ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 เร็วเร็วมันมาเร็ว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 ดันหิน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 เร็ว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 ดันหินดันหินโอ้ กำลังไม่พอดันไม่ไหวเลยอะทำไงโอ้โหเมื่อกี้เกมหมีก็ว่ายากละ มาเจอซันตาคลอสอีก ซันตาคลอสหนวดสีขาวเกงสีแดง ตัวสีเหลือง อะไรอะเอาเอา เอาตัวก่อนไหม อ่ะ เฮ้ย ซันตาคลอสอะไรวะตัวสีแดงหมวกสีแดงหนวดสีเออต้องหนวดสีขาวอันนี้ยังไม่มีหนวดใส่หนวดให้ก่อน อ้าว ขาวทั้งตัวเลยทีนี้ ขาวทั้งตัว เฮ้ยเหลือสีอะไรวะยังไม่ใส่ เฮ้ย ขาวทั้งหนวดทั้งตัวเลยหมวกไม่เป็นสีแดงอ้าวกางเกงก็ไม่ใช่ละ โอ้ หนักกว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้โห หมวกก็ต้องสีแดงสิกางเกงก็ต้องสีแดงอ่ะ มาเพื่อนมาเอาใจช่วยกันหน่อยเราจะปราบผู้ก่อการร้ายได้หรือเปล่าตอนนี้เรามีพลังอยู่ห้าสิบนะ ไปจัดการเจ้าตัวนี้เลยมันมีพลังอยู่สี่สิบโอ้โห ตอนนี้เรามีอยู่เก้าสิบเราต้องไปกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเพิ่มพลังคูณสอง ตอนนี้มีร้อยแปดสิบแล้วสู้มันได้แล้วไปจัดการมันตัวนี้ นี่แน่เป็นไงล่ะพลังสองร้อยหกสิบไปปราบหัวหน้ากันมาดูซิเราจะปราบได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ไหวอ่ะหัวหน้ามีพลังสามร้อย โอ้โหสู้ไม่ได้เลยนี่เกมอะไรเพื่อนกดที่หน้าจอ อ๋อต่อลูกบอลไม่ยากไม่ยากใช่ไหม นี่ไงแค่นี้เอง นี่ไงแค่นี้เอง โอ้โห เกมนี้อย่างง่ายเลย อืม Impossible เกมที่เป็นไปไม่ได้เพื่อน นี่มันจะทำไง เอาน้ำไปให้ตัวนี้เหรอ มันหิวน้ำเหรอ มันน่ากำลังจะหิวน้ำอยู่ เราต้องท่อยาวใส่ไป ใช่ไหม ท่อนี้ ใส่ไหมอ้าว ใช่ไหม เฮ้ย เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม ออกมาได้แล้ว โอ้โห ดีใจด้วย ออกมาได้แล้ว
มีเวลาสิบห้าวิเพื่อนเราจะกู้ระเบิดได้หรือเปล่า ว้ายเหี้ยตายตั้งแต่ลูกแรกเลย โอ้โห ขออีกรอบ มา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  กู้ระเบิด โอ้โห หลอกสองก็ไม่รอด โอ้โห มัน อ้า
มีเวลาสิบห้าวิเพื่อน เราต้องยิงลูกโป่งให้แตกให้หมด ปุ๊บปุ๊บ เราจะทำได้หรือเปล่า เฮ้ย เราพลาดไปแล้ว ดูดิ ยิงไม่ได้อะมันต้องยิงสีเหลืองก่อนแล้วสีฟ้าใช่เปล่า โอ้โห จบ
มา เกมนี้ง่ายสุดละที่ดูมา มีอยู่สามอัน อ่า ความเลย สลับเลย หาลูกบอล นี่ง่ายสุดแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ ไปไหนแล้ว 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 เออ เล็กครั้งหนึ่งเล็ก เอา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 ตาลายแล้วงานนี้ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเพื่อน อยู่อันที่เท่าไหร่บอกพี่ อืม ตามมองไม่ทันแล้วเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าง่ายแล้วนะ อันนี้เปล่า โอ้ ไม่ได้เลย มีใครทำได้สามอันบ้างเนี่ย อันที่สามโคตรยากเลย อันที่สามอ่ะ มันมันหมุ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 นมองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย มันมีการ์ดทองคำด้วยอะมาดูที่เราจะหาการ์ดทองคำเจอหรือเปล่า เออ มีอยู่สามอันเพื่อน มันไปอยู่ไหนแล้ว อืม เราจะทายถูกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหม มีไหม ไม่มี